อีกอย่าง คนคนนั้นคือคู่หมั่นของข้า
เซินปอนานข้ารู้ว่าเจ้าแกล้งโง่ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้ใจดำเจ้าแค่ทำตัวโง่ใช่ไหม
ปล่อยนะ พอได้แล้วแม่นางนี่กวันแสกๆเจ้ากวนประสาทซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าขอพูดอย่างชัดเจน อย่างแรกข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครสองเจ้าไม่ได้ช่วยชีวิตข้าแต่คู่หมั่นของข้าหวังจือมี
หวังจือมี
หยุดนะ
หยุดนะ โอ้ตายแล้ว
หวังจือมีบอกเขาไปสิข้าอยากกับเจ้า
เจ้าทำอะไรอ่ะเจ้ากำลังทำร้ายข้านะ
พูดสิ พูดมาสิข้าอยากกับเจ้าหรือเปล่า
ข้าไม่รู้เจ้าพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง
อย่ามาแกล้งโง่กับข้านี่เจ้าทำเกินไปแล้วนะข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าข้าไม่อยากเชื่อเลย
นี่อย่านะ
ฮะ
เ
โอ้โอ้ โอ้
ฮ้ย
นี่
นายท่านพาคุณชายปอชีออกไปดูสาขาทั้งหมดพวกเจ้าเพิ่งออกไปบ้านก็วุ่นวายแล้ว เพิ่งมีคนกล้าเข้ามาสร้างปัญหาในบ้านเซิน พวกเจ้าคงทำงานเหนื่อยไม่อยากทำงานอีกแล้ว
ท่านแม่ท่านแม่
หยาบคายจริงมีสิทธิ์อะไรมาเรียกข้าข้าไม่เคยเห็นผู้หญิงไร้ยางอายอย่างเจ้ามาก่อน
ไม่เรียกก็ได้ คุณนายเซิน นี่ไม่ใช่ความผิดของเขาเมื่อเป็นเรื่องเซินปอหนานประตูบ้านตระกูลเซินไม่อาจหยุดข้าได้
ตอนนี้จะรบกวนปอหนานเพราะเจ้าเพ้อฝันไปเอง นายท่านใจกว้างอดทนกับเจ้าแต่เจ้าประเมินเราต่ำเกินไปถ้าข้าไม่ทำให้เจ้าเลิกคิดคงไม่ต้องสันติกันอีกแล้ว ออกไปจากที่นี่ใครกล้าให้นางเข้ามาในบ้านเซินอีกข้าจะหักขาให้ดู
ฮะ
พานางออกไป
รีบไปเถอะนะ
เอ๊ะนี่
ไปเถอะ
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้หยุด
ปล่อยนะ
ปล่อยนางเลย
ปล่อย
ไปซะ ท่านแม่ ไม่ว่ายังไง โตโตก็เป็นครอบครัวเราท่านไม่กลัวเหรอ ว่าคนอื่นจะดูหมิ่นที่เราทำเช่นนี้
นั่นเป็นอดีตไปแล้ว เราไม่มีอะไรติดค้างตระกูลถังนางคอยสร้างปัญหาและยั่วยุข้าไม่ร้องเรียนนางก็ดีเท่าไหร่แล้ว ปอกัง นี่เป็นเรื่องของปอหนานเจ้าไม่ควรยุ่ง
ท่านว่าข้าสร้างปัญหาเหรอท่านเข้าใจผิดหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ข้าป่านนี้สันปอนั้นคงตายไปแล้ว
นี่แม่นาง คู่มั่นข้าเอายาอายุมาให้ข้า เจ้ามีหลักฐานอะไรที่พิสูจน์ว่าเจ้าเอามา
นางเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดเจ้าบอกทุกคนสิเพราะข้าได้รับบาดเจ็บถึงให้ยาแก่เจ้าและข้าก็ขอให้เจ้าช่วยชีวิตเขา
พ่อแม่สอนข้าแต่เด็กๆให้อ่อนน้อมถ่อมตนและมีไมตรีไม่แอบอ้างใดๆ และไม่แสวงหาความโปรดปราน เจ้าเอาแต่พูดว่าเจ้าช่วยชีวิตเซินปอหนาน ก็คิดว่าเจ้าช่วยเขาเถอะ
นี่เจ้า
ตราบใดที่ปอหนานปลอดภัย ข้าก็สบายใจ
นี่ เจ้าหมายความว่าอย่างไรเจ้ายอมรับผิวเผินแต่เจ้ากำลังหมิ่นประมาทข้า ทำไมเจ้าร้ายกาจขนาดนี้ช่างมันเถอะข้าผิดเองที่คิดว่าเจ้าเป็นคนดี
ถังโตโตเจ้าพอได้หรือยังยังไม่ไล่นางออกไปอีก
ท่านแม่
ข้าไม่ไปหรอกถ้าหากวันนี้สันปอนานไม่ยอมพูดให้ชัดเจนข้าจะไม่ไปไหน สันปอนานข้ารู้ว่าเจ้าแกล้งไม่รู้จักเพราะเจ้าโกรธข้าที่ข้าทิ้งเจ้าไม่ต้องห่วงข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไปไหนอีกข้าจะปกป้องเจ้าเสมอ สันปอนานหยุดเถอะ ข้าไม่สนุกเลยอะหยุดเถอะนะได้โปรดละ ข้าไม่สนุกเลยนะ
โปรดรักษากริยาด้วย
ถังโตโตเจ้าเอาแต่พูดว่าเจ้านั้นรักปอหนาน งั้นก็ช่วยแสดงหลักฐานสิถ้าเจ้าสามารถพิสูจน์ได้ข้าก็จะให้เจ้าอยู่ที่นี่
จำสิ่งที่ท่านพูดไว้ถ้าข้ามีหลักฐานแล้วก็ท่านอย่าเสียใจล่ะ ด้ายแดงเนี่ยเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดสันปอนัดกับข้ามีคนละเส้นถ้าท่านไม่เชื่อก็ให้เขายกมือสิ ยกอีกข้างหนึ่ง นี่ เป็นไปไม่ได้ด้ายแดงอยู่ไหนเจ้าซ่อนมันไว้ที่ไหน สันปอนัด
หยุดนะถังโตโต เจ้าไปได้แล้ว
ข้ามีหลักฐานอีกอย่าง ข้ากัดข้อมือของสันปอหนานเป็นหลักฐานไว้ ไม่เชื่อก็ดู เป็นไปได้อย่างไร ไม่มีทาง ข้ากัดรอยตรงนี้ไว้นี่
ไล่นางออกไป
ไม่จำเป็น คุณนายเสินท่านฟังให้ดีข้าไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้ ข้าเป็นนายหญิงน้อยตระกูลเสินที่ท่านแต่งข้าเข้าตระกูลตามประเพณีไม่ว่าท่านจะจำสถานะข้าได้ไหมอย่างไรชีวิตข้าก็ถูกกำหนดไว้กับเขา ถึงวันนี้ข้าพ่ายแพ้